ที่ผมพูดในไลฟ์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสอง สองครั้งที่ผ่านมาแล้วครับเพื่อนๆ ที่ผมพูดไว้ว่า ในระยะข้าวที่เป็นท้องอ่อนน่ะหรือที่ทุกคนเรียกว่าระยะ สี่จุดหนึ่ง ครับ ระยะนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าให้น้ำเนี่ยท่วม ท่วมสะดือข้าว หรือระดับน้ำอ่ะสูงจนเกินไป เพราะถ้าเกิดว่ามันสูงจนเกินไปเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการออสโมซิส ที่หนัก พอมันหนักอ่ะ ความดันความดันภายนอกอะครับมันจะกระทำกับเนื้อเยื่อภายในซึ่งมันก็เหมือนกับ ไปเปิดช่องโหว่ให้กับ ตัวแบคทีเรียเข้าทำลาย ชั้นเซลล์ของ ของรวงอ่อนอะได้ง่าย มันก็จะส่งปัญหา ยาวไปจนถึงช่วงที่ข้าวมันออกรวงแล้วเราเจอปัญหาข้าว มีอาการเม็ดจุดอะเพื่อนๆเม็ดจุดเม็ดด่างเม็ดลายแล้วก็ มีอาการเป็นหมันแล้วก็มีอาการ ข้าวครึ่งเม็ดนะครับ เยอะเลยเราจะเจอเยอะเลยถ้า ที่นาใครที่ต้นข้าวมันอยู่ในระยะ สี่จุดหนึ่ง อ่ะ แล้วน้ำอ่ะมันขังดังภาพที่ผมอินเสิร์ตข้างล่างนี่ครับ นะอย่าเนี่ยอย่าขึ้นอย่างเงี้ยนะ ก็ มัน อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่คำพูดเชิงเหยียดนะเพื่อนๆนะ ทำนาตามความเชื่อ กับทำนาตามความรู้เนี่ยเพื่อนๆความหมายมันไม่เหมือนกันนะครับ เนาะ เราเชื่อว่าระยะข้าวท้อง ใกล้จะท้องมันควรจะมีน้ำ แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าจะพูดให้ตรงตัวเลยแบบไม่บิดไม่บิดเบี้ยวไม่ไม่บิดเบือนเลยนะ ระยะข้าวท้อง ถ้ามีน้ำ ก็จะตามมาด้วยโรค พอตามมาด้วยโรค มันก็จะต้องตามมาด้วยยาป้องกันเชื้อรา ก็ฝากทุกคนไว้ครับว่า ระยะข้าวท้องอ่อนน่ะระยะ สี่จุดหนึ่ง อ่ะ มันไม่ควรจะมีน้ำขัง ในนานะครับ ระวังไว้ด้วยฤดูฝนนะครับเพื่อนๆครับ เป็นปัญหาโลกแตกนะที่คุณเจอตลอดเลยนะครับตายคอรวงเม็ดดำเม็ดลีบเม็ดลาย เป็นหมัน แล้วก็ ข้าวครึ่งเม็ด